สนับสนุนโดย กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน หันมาทางนี้คุณผู้ชมครับกับช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ นี่คือช่วงวิถียั่งยืน ความยั่งยืนในภาคการเกษตรต้องบอกว่ามีหลากหลายอย่างมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวมาฝากด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
โห ที่นี่เหรอครับ ที่เขาเรียกว่าบึงบอระเพ็ด เอ้า แล้วไหนล่ะครับ บอระเพ็ดผมไม่เห็นมีสักต้นเลยครับ
ชลที ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเราอะ ใช่ไหมครับพี่ฟอง
ใช่ นี่
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ผมฝึกงานมาเนี่ย พี่ฟองลงไม้ลงมือกับผมครั้งแรก
ก็เอาหน่อยไง เดี๋ยวก็ฝึกงานจบแล้วนี่ เดี๋ยวก็ไม่มีโอกาสเจอพวกพี่แล้วเนาะ
โอ้โห นี่จะพูดซึ้งดึงดราม่าเลยเหรอครับ ผมเนี่ยมาหาพี่ฟองกับพี่โอมเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
มีเวลาเหลือเฟือเหรอ
เปล่าครับผมว่างงาน <laughs> อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะพาผมมาเที่ยวก่อนที่ผมจะฝึกงานจบไงครับ ทำไมพวกเราแต่งตัวกันแบบนี้ครับ
ทำไมอ่ะ ใส่อย่างนี้ทุกวัน
เอ้า แล้วนั่นเป็นอะไรอีกครับ ยืนยิ้มอะไรอยู่ตรงนั้น ตีนกาขึ้นแล้วนะครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยชลที พูดจาอะไร ตีนกงตีนกาอะไร เสียทรงหมดเลยเพิ่งไปฉีดหน้ามาเนี่ย
โอ้โห
สงสัยเขามีความรักที่หวานชื่นที่นี่มั้ง
พี่ฟอง ไม่รู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ย ไป พอกันเลย
โอ้ กว้างขวางขนาดนี้ ผมได้ยินมาว่าบึงบอระเพ็ดเนี่ย เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ รู้ไหมว่าที่เนี่ยมีพื้นที่กว่า 132,000 กว่าไร่เลยนะ
อย่างนี้ก็บรรจุน้ำได้เยอะสิครับ
ถูกต้องแล้วแหละ เพราะว่าบึงบอระเพ็ดของเรามีการบริหารจัดการร่วมกับหลายหน่วยงาน เพื่อพัฒนาและฟื้นฟูให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและเกษตรกร
ใช่จ้ะ และที่นี่นะยังมีการบริหารจัดการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยกว่า 6 ด้านด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านแรกนะ เป็นด้านของการบริหารจัดการในการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ด้านที่2เนี่ยก็คือการแก้ปัญหาภัยแล้งและความมั่นคงของน้ำ ส่วนด้านที่3เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านของการพัฒนาคุณภาพน้ำตะกอนแล้วก็รักษาระบบนิเวศ ส่วนด้านที่4เนี่ยนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของด้านการจัดการปัญหาน้ำท่วมแล้วก็อุทกภัย ส่วนด้านที่5นะก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำและด้านที่6เนี่ยก็จะเป็นด้านของการจัดการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนจ้ะ
อย่างในช่วงที่มีฝนตกชุก เราจะมีการผันน้ำจากแม่น้ำหลักเข้าสู่บึงบอระเพ็ดของเรา เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วย และถือยังเพิ่มพื้นที่กักเก็บไม่ให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยามากเกินไป เพราะว่าจะส่งผลกระทบแก่ประชาชนในตอนล่างด้วย
โหดีมากๆเลยนะครับ นอกจากบึงบรเพชรจะให้ความสำคัญแล้วเนี่ย ยังมีประโยชน์ให้กับประชาชนอีกด้วยนะครับ เอ้า โยม แล้วนี่มายืนยิ้มบ้าทำไมอยู่คนเดียวเนี่ย
ยิ้มอะไรเนี่ย
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นคือใครครับ หรือว่าจะเป็นคนนี้ครับ เอ้า นี่มันน้ำค้างนี่นะ นี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นดิหรือน้ำค้างมีฝาแฝดด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะคะ น้ำค้างไหนคะพี่ หนูชื่อคะนิ้งค่ะ พี่จำผิดแล้วค่ะ
น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ
นั่นแต่
โอ้โหพี่ อย่าเศร้าไปเลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็เจอคนที่ใช่เองครับ ไปชมวิวดีกว่าครับ
ใช่
Come on boy
ไปนั่งเรือชมวิวบรรยากาศสวยๆจะฮีลใจเราเอง
โห ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าที่นี่จะสวยขนาดนี้ หุย ดูทางนู้นสิครับ นกสวยมาก อุ๊ย นี่ก็นกครับ
แซวเขา
โดนชลที จะตื่นเต้นเลยขนาดนั้น ก็บึงบอระเพ็ดเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ ที่มีความสำคัญเป็นแหล่งเก็บน้ำฝนน้ำท่า แล้วยังรวบรวมในเรื่องของพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆ อีกด้วยนะ เห็นว่าที่เนี่ยมีนกอยู่หลากหลายสายพันธุ์เลยแหละ
ทำไมล่ะครับ
ก็พื้นที่แถวนี้เนี่ยมีพืชน้ำเต็มไปหมดนี่ดูสิ พืชน้ำเนี่ยเกาะกันเป็นกลุ่มๆเขาเรียกว่าเกาะลอย แบบนี้นกชอบ และที่สำคัญเนี่ยนะบริเวณริมบึงเนี่ยเห็นไหมมีทั้งป่าพุป่าละเมาะเนี่ยขึ้นอยู่ริมบึงเป็นจำนวนมาก เป็นพื้นที่รอยต่อที่เชื่อมระหว่างระบบนิเวศทางน้ำแล้วก็ทางบก และที่สำคัญเนี่ยนะแหล่งตรงนี้ยังเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเล็กๆ ให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย แล้วก็อย่างที่เราเห็นนี่นกเยอะขนาดนี้เป็นถิ่นอยู่อาศัยของนกหลากหลายสายพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นนกประจำถิ่นแล้วก็นกอพยพด้วย
เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับ ถึงต้องมีการบริหารการจัดการหลากหลายด้าน เพราะไม่ใช่แค่มนุษย์ที่จะต้องใช้น้ำจากบึงบรเพชร ยังมีปลานกและพืชพันธุ์ต่างๆ ที่จะต้องใช้น้ำในการเจริญเติบโต และก็ดำรงชีวิต
ใช่แล้ว เพราะว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ ไม่ว่ากับคนสัตว์หรือพืชพันธุ์ต่างๆ
แล้วดูสิถึงที่เนี่ยจะชื่อบึงบอระเพ็ดฟังดูน่ากลัวเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเต็มไปด้วยความสวยงามมากมายเลยดูสิ มีธรรมชาติสวยงามขนาดเนี้ยแถมยังเป็นที่พึ่งพิงของทั้งคนและก็สัตว์ เหมือนนี่ไงเหมือนต้นบอระเพ็ดที่ภายนอกเนี่ยนะมีรสชาติที่ขมขื่นแต่ใครจะรู้ว่าภายใต้รสชาติที่ขมขื่นนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยสรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์มากมาย
โอ้ สุดยอดไปเลยครับพี่ฟอง ปรบมือครับทุกคน บราโว
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหพี่ฟอง ผมก็นึกว่าคำตอบจากนางสาวไทย
ถึงหน้าพี่จะได้แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกอุ้ยพี่ขอโทษ
โอ้พี่แรงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขินอะ เออชลธีเป็นไงฝึกงานจบสักทีนะเราอะ
<sighs> นี่ ผมจะฝึกจบแล้วใช่ไหมครับ
อยากอยู่ต่อเหรอ
ไม่ อยู่ที่ว่าพี่ฟองเนี่ยจะเซ็นให้ผมผ่านหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
แต่ช่วงนี้ปากกาพี่ก็เหมือนจะหมึกหมดไงไม่รู้อะ
ชลธีลองชมพี่ฟองว่าสวยสวยมากครับสวยลองชม
โอ้ไม่เอาเลยครับพี่โอม คำนั้นเป็นคำหยาบนี่นะ
โหดีดตกเรือเลย
ส่วนมากพี่ฟองเด็กอ่ะเขาจะไม่ค่อยพูดโกหกพี่
เอ้า สองคนนี้เนี่ยพี่คะเดี๋ยวเอาสองคนนี้ไปปล่อยเกาะกลางน้ำเลยค่ะ
แล้วพี่จะกลับคนเดียวเหรอครับ
ก็ได้นะ
เอ้า
พี่มานพออกเรือครับ
ไปพี่
นี่คือทั้งหมดของรายการเราที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบภาคการเกษตรต้องติดตามไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งสาระความรู้และก็ความสนุกปะปนกันไปในแต่ละสัปดาห์แต่ว่าวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนี่เลยครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆแล้วก็อร่อยๆของเรานะครับนี่คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ อร่อยทุกเม็ด สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงจะทั้งอร่อยจะทั้งเด็ดต้องมาที่นี่เท่านั้นเลยล่ะครับผมวันนี้นะฮะผมและทีมงานขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 กับรายการเกษตรนิว32 กับผมหนุ่มเจียระวันนี้สวัสดีครับ